ไอเทมบริโภค อย่าบอกนะว่าฉันต้องกินมัน แม้แต่บาร์บาเรียนยังไม่กินหิน แต่ อาม แจ้งเตือนคุณได้กลืนกินหินเวทมนตร์ขั้นต่ำ ย้อนเวลากลับมาทั้งทีก็ต้องลองอะไรใหม่ๆ รสชาติล้ำลึก อืม ฟูม อะไรน่ะ แจ้งเตือนคุณได้รับมานาจากหินเวทมนตร์ขั้นต่ำ ฟู มานากำลังไหลออกมา แจ้งเตือนการไหลเวียนของมานาเพิ่มขึ้น เป็นเพราะหินเวทมนตร์ที่กลืนกินเข้าไป ตึบ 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 ฟู ค่อยยังชั่วที่มันเสถียร ด้วยวิธีนี้ ฉันจะก้าวข้ามโรคมานาตีบตัน การตกต่ำของตระกูล และการถูกไล่ออกจากสถาบัน และการต้องมาเป็นจอมเวทขั้นสาม ฉัน ฉันจะสามารถเปลี่ยนโชคชะตาตนเองได้ ใช่แล้ว ฉันจะเปลี่ยนมัน เข้ามา ขออนุญาตครับ นั่งสิ รัสเซล วันนี้เธอไม่ปกติ บางทีเธอกำลังเผชิญกับสิ่งที่ยากเย็นอยู่หรือเปล่า ฉันได้ยินข่าวลือว่าเธอถูกเพื่อนร่วมชั้นรังแกงั้นเหรอ ศาสตราจารย์ฮิลเบิร์ต ในชาติที่แล้วเขาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ในตัวฉันจนถึงที่สุด ฉันอยากพูดสิ่งนี้กับเขามาตลอด ขอบคุณมากครับ ศาสตราจารย์ แต่ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงแล้ว อะแฮ่ม ในฐานะศาสตราจารย์ก็เป็นหน้าที่ของที่ต้องดูแลนักเรียนแหละนะ ยังไงก็ตามในเมื่อเธอหลับในคาบเรียนดังนั้นเธอต้องถูกลงโทษ ไม่ง่ายหรอกนะ จงไปเขียนรายงานเชิงวิเคราะห์ในหน้า หกสิบสอง ถึง เจ็ดสิบสี่ ของการศึกษาองค์ประกอบธาตุเข้มข้น เป็นส่วนชั้นปีสูงยังยากที่จะเข้าใจ แจ้งเตือน ภารกิจ เคลียร์งานที่ศาสตราจารย์มอบหมาย ขึ้นอยู่กับระดับความสำเร็จและระดับความพึงพอใจของศาสตราจารย์ฮิลเบิร์ต คุณมีสิทธิ์ได้รางวัลเพิ่มเติม รางวัล หินเวทมนตร์ขั้นต่ำ ไอเทมบริโภค งานนี้ก็มีภารกิจด้วย เป็นอะไร ยากไปงั้นรึ ไม่ครับ ขอบคุณมากครับ อือ สำหรับฉันรายงานนี้ไม่ได้ยากเท่าไหร่ ในชีวิตที่แล้วเนื่องจากความสามารถในการใช้มานาสิ้นหวัง ฉันจึงทุ่มเทศึกษาทฤษฎีเพื่อชดเชยสิ่งนั้น แม้ในช่วงที่เป็นทหารรับจ้างฉันก็ไม่หยุดในการเรียนรู้ แต่ในชีวิตนี้มีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้การเรียน การฝึกฝนสายธารมานา สายธารมานาเป็นเส้นทางที่ไหลเวียนทั่วร่าง มานาที่เราดูดซึมผ่านการหายใจ จะไหลเวียนผ่านสายน้ำ จะไหลเวียนผ่านสายธารมานาและถูกรวบรวมไว้ที่หัวใจ ฟู ชึบ และใช้เวทมนตร์เพื่อย้อนกลับปลดปล่อยมันออกมา วัฏจักรเวทมนตร์ไฟ กล่าวอีกนัยหนึ่ง สายธารมานายิ่งแข็งแกร่งเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีการรวบรวมมานามากขึ้นเท่านั้น และปลดปล่อยได้อย่างรวดเร็ว เวรเอ้ย ชึบ ตูม แต่ สายธารมานาของฉัน บางและอ่อนแอเกินไป ฮะ ปากเรียกว่าฟ้าเห็นใจหรือเปล่านะ หรือสงสารโชคชะตาเฮงซวยของฉัน หรือฉันแค่โชคช่วยก็ไม่รู้ ฮ่า ฮ่า สถานที่ทางประวัติศาสตร์ของต้นกำเนิดปริศนา ภายในนั้นมีกริมัวร์สองเล่มวางเอาไว้อยู่ โอเวอร์เวน และวิซาร์ดบอดี้ ชึบ โอเวอร์เวน ฝึกฝนร่างกายเพื่อทำการขยายสายธารมานา วิชาร์จบอดี้ แทนที่กล้ามเนื้อเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของสายมานา พูดง่ายๆก็คือยิ่งร่างกายแข็งแรงมากเท่าไหร่ ยิ่งเป็นการขยายสายธารมานาเท่านั้น ขอบเขตของการเปลี่ยนแปลงไม่มากนักเมื่อฉันอยู่ในร่างกายของผู้ใหญ่ แต่ในช่วงที่กำลังเติบโตรับรองเลยว่าต้องได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าแน่นอน ฉันจะเอาชนะโรคมานาตีบตันนี้ให้ได้ ไม่ไหวแล้ว แหก แหก แต่แค่นี้ก็น่าจะออกกำลังกายวันนี้เสร็จแล้ว ฮู้ แจ้งเตือนภารกิจฝึกฝนเวทมนตร์โบราณ โอเวอร์เวนวิ่ง ห้ากิโลเมตร ความสำเร็จปัจจุบัน ศูนย์จุดศูนย์ห้าทับห้า กิโล รางวัลเคลียร์ความเร็วในการพัฒนาร่างกาย ซึ่งเป็นผลจากโอเวอร์เวน จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนที่กำหนด เงียบมาตลอดเพิ่งจะโผล่มาตอนนี้ วิเศษแจ้งเตือนในขณะนี้ ฝึกโอเวอร์เวน คุณสามารถทำภารกิจซ้ำๆได้วันละครั้ง แจ้งเตือน ขึ้นอยู่กับระดับของโอเวอร์เวน ระยะทางที่ต้องใช้วิ่งจะเปลี่ยนไป แจ้งเตือน หลังจากสำเร็จโอเวอร์เวน ภารกิจนี้จะไม่ปรากฏอีกต่อไป อะจื๊ย จู่ๆก็ ก็ได้ ฉันจะวิ่ง ในเมื่อได้โอกาสที่รอคอยมาตลอด ต้องลุยให้เต็มที่ หนึ่งจุดสี่ทับห้ากิโล สองจุดเจ็ดทับห้ากิโล ใกล้แล้ว อีกนิดเดียว อึ๊บ แจ้งเตือนคุณสำเร็จภารกิจ คุณได้รับรางวัล ฮ่า ยกขาไม่ขึ้นแล้ว จะกลับหอพักยังไงดีหว่า พยายามไปก็เปล่าประโยชน์ละเชียวเลมอน